สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมมีสูตรคู่โต๊ดนะฮะสำหรับ3ตัวบนมาฝากนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเทียบหาเลขเด่นนะครับ ท่านได้เด่นตัวไหนท่านก็หาคู่โต๊ดนะฮะที่จัดไว้ให้ในล็อกนะครับ มีตั้งแต่0ถึง9นะครับ เด่นตัวไหนล็อกตัวนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมาด้วยกันแน่นอนนะครับ เลข1ตัวก็จะมีคู่ประกบอยู่5ตัวด้วยกัน5คู่ด้วยกันนะครับ สูตรนี้นะฮะใช้ได้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็ลองเก็บไว้ดูก็แล้วกันเผื่อมีประโยชน์นะฮะสำหรับท่านสมาชิก แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาชมทาง YouTube นะครับ สำหรับนี้ผมก็คงจะฝากไว้นะฮะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะกับโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ